สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวเรืองนภา สังข์สีนะคะ รหัสนักศึกษา หกหนึ่งหนึ่งศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดศูนย์ นะคะ วันนี้จะมา present เมนูอาหารชื่อกรีกสลัดนะคะ เป็นสลัดไร้ใบนะคะ สไตล์กรีกนะคะ ซึ่งอยู่คู่กับชาวกรีกมานานนับพันปีเลยนะคะ ประเทศกรีกนะคะ หรือชาวอังกฤษเรียกว่ากรีซนะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะได้เปลี่ยนเป็นประเทศเฮเลนิกนะคะ ซึ่งชื่อสากล สภาพภูมิศาสตร์นะคะ ก็จะมีฝนตกในฤดูหนาว แห้งแล้งในฤดูร้อน แล้วก็อุณหภูมิไม่ค่อยสูงมากนะคะ แล้วก็มีหิมะตกในบางพื้นที่ ประเทศกรีซนะคะ มีทะเลล้อมรอบ แล้วก็ยังมีภูเขาและหุบเขามากกว่าที่ราบลุ่ม จึงทำให้มีที่สำหรับการทำเกษตรนะคะ เพียงเล็กน้อย ทำให้ไม่ค่อยเห็นผลผลิตทางการเกษตรของประเทศกรีซเท่าไหร่ เรามาดูนะคะ ผลผลิตทางการเกษตรที่มีในประเทศกรีซนะคะ ก็จะมีข้าวสาลี ข้าวโพด ข้าวบาเล่ ต้นบีนนะคะ ต้นบีนนี้นะคะ จะใช้ทำน้ำตาลได้ด้วยนะคะ แล้วก็มะกอกนะคะ ประเทศกรีซนะคะ จะขึ้นชื่อเรื่องการปลูกมะกอกเป็นอย่างมากเลยนะคะ เพราะว่ามีมาอย่างยาวนานแล้วนะคะ แล้วก็มะเขือเทศ ไวน์ แล้วก็มันสำปะหลังค่ะ วัฒนธรรมด้านการทานอาหารนะคะ คนกรีกนะคะ ชอบรับประทานอาหารจานผักนะคะ แต่ที่ขาดไม่ได้นะคะ ต้องมีมะกอกหรือน้ำมันมะกอกนะคะ เป็นอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ ซึ่งอาหารสไตล์เมดิเตอร์เรเนียนนะคะ จะมีผักเป็นส่วนมากนะคะ ซึ่งไม่ค่อยเห็นเนื้อสัตว์เลย แต่ว่าการรับประทานอาหารก็จะแตกต่างกันไปนะคะ ตามท้องถิ่นนะคะ ก็จะได้รับวัฒนธรรมจากชนชาติใกล้เคียงมานะคะ ทั้งเหนือใต้ออกตกอย่างเช่น อิตาลี ตุรกี หรืออาหรับนะคะ ก็จะทำให้การปรุงรสของอาหารนั้นแตกต่างกันออกไปค่ะ แต่ก็ยังคงรูปแบบอาหารจานผักเหมือนเดิมนะคะ โฮลิติกี้นะคะ หรือกรีกสลัดนะคะ เป็นอาหารประจำชาติของชาวกรีกเลยนะคะ เมนูนี้นะคะ ชาวกรีกนะคะ จะใช้รับประทานในฤดูร้อนนะคะ เพราะว่าวัตถุดิบแต่ละอย่างนะคะ จะช่วยฟื้นฟูความสดชื่นแก่ร่างกายนะคะ กรีกสลัดนะคะ มีคุณสมบัติโดยไม่มีเนื้อสัตว์ แล้วก็เป็นอาหารประเภทสุขภาพเน้นผักนะคะ ก็จะได้ประโยชน์จากหอมแดงใหญ่ มะเขือเทศ และแตงกวากรอบนะคะ ก็จะมีความหอมของห้องเครื่องเทศโดยการใช้ออริกาโนหรือพาสลีย์เข้าไปด้วยนะคะ จะใช้ความมันของโอลีฟหรือว่ามะกอกดำนะคะ เป็นเอกลักษณ์ของจานนะคะ แต่เพิ่มด้วยเฟต้าชีสนะคะ หรือว่าชีสจากนมแกะหรือนมแพะนะคะ ที่เป็นสัญลักษณ์ของอาหารจานนี้นะคะ ส่วนประกอบนะคะของกรีกสลัดนะคะ ที่นำมาให้ดูนะคะ ก็จะเป็นสำหรับสองจานนะคะ โดยจะมีแตงกวาสองผล มะเขือเทศสี่ผล หอมสเปรย์ซอยหนึ่งลูก มะกอกดำหนึ่งถ้วย ออริกาโนแห้งหนึ่งช้อนชา น้ำมันมะกอกหนึ่งส่วนสี่ถ้วย น้ำส้มสายชูไวน์แดงหนึ่งส่วนสี่ถ้วย เฟต้าชีสหนึ่งร้อยแปดสิบกรัม เกลือ พริกไทยไว้ปรุงรสนะคะ วิธีทำนะคะก็ง่ายมากๆเลยนะคะสำหรับกรีกสลัดนะคะ โดยการเตรียมผักแต่ละชนิดนะคะ หั่นแตงกวาเป็นแว่นนะคะ ตามความเหมาะสมหรือตามความชอบได้เลยนะคะ หั่นมะเขือเทศตามความชอบได้เลยนะคะ ก็หั่นหอมซอยไว้แล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ เราก็จะมาทำน้ำสลัดกันนะคะ โดยการนำน้ำมันมะกอกนะคะ ปรุงกับน้ำส้มสายชูและออริกาโน่นะคะ ปรุงรสด้วยเกลือและพริกไทยแล้วก็พักทิ้งไว้นะคะ แล้วนำผักและน้ำสลัดที่เราทำไว้นะคะ มาคลุกเคล้า ด้วยกันนะคะ จากนั้นจัดเสิร์ฟโรยโดยหน้าโรยหน้าโดยเฟต้าชีสนะคะ เพิ่มความเป็นเอกลักษณ์ของกรีกสลัดนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของกรีกสลัดนะคะ ที่ทำออกมา อย่างน่ารับประทานเลยนะคะ เห็นไหมคะกรีกสลัดทำง่ายนิดเดียวเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนสนใจเมนูนี้แล้วก็นำไป ทำทานกันที่บ้าน ได้เลยนะคะ ดังนั้นขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ